โอ้เพื่อนๆยายจ๋าพามาเบิง ฮังนกเนี่ย เบิ่งดูนี่ ว้าว มันสวยงามมากๆนะคะ สวยอีหลีเพื่อนๆ สวยมาก พระจาหลงไหลในเสน่ห์เขาเลยล่ะ เขาเก่ง นี่เพื่อนๆ เหมือนเหยือกน้ำเลยได้ค่ะ เหมือนเหยือกน้ำเลยนะคะ เหมือนเหยือกน้ำเลยเด้อค่ะเพื่อนๆ นี่ นี่ เขาทำประณีตมากแม้กระทั่งหัวจุกเขานี่นะนี่นี่นี่เพื่อนๆนี่ นี่ ที่เขามัดเขาสานนี่เพื่อนๆ อืม สวยจะ